วันนี้สมายจะมา อ่าสาธิตการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปาดยอดเนาะปาดยอดอ่าต้นแคคตัสที่มัน ยืดหาแสงนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าอ่าสมายจะมีวิธีการยังไงนะครับจะไปเจอกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนมาพบกับ ช่อง Smile Channel แล้วนะครับวันนี้ สมาย ได้รับอ่า ก็เรียกว่าอะไรอ่ะ คำสอบถามเข้ามาว่าเออ ลักษณะที่ต้นไม้มันยืดนะฮะต้นแคคตัสของเรามันยืดเนี่ย มันเป็นเพราะอะไรนะฮะ ซึ่งเนี่ยวันนี้สมายก็จะมาเอามาให้ดูนะครับลักษณะของต้นไม้ยืดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต้นไม้ยืดเนี่ยในที่นี้ก็คือว่าฟอร์มมันก็จะผิดไปนะครับเช่นมันอาจจะยืดยาวขึ้น ทำให้ฟอร์มเนี่ยไม่สวย นะฮะเรามีวิธีแก้ไขได้นะครับเรามีวิธีแก้ไขได้แต่สาเหตุหลักๆของอาการที่ต้นไม้เราฟอร์มยืดนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าต้นไม้ของเราเนี่ยได้รับแสงน้อยนะฮะ การที่ได้รับแสงน้อยรับแสงสว่างไม่เพียงพอเนี่ย ต้นไม้ของเราก็คือจะต้องเขาก็จะต้องการ การสังเคราะห์แสงถูกต้องไหมครับเขาก็ต้องมีการยืดหาแสงนั่นเองเพื่อที่เขา จะได้อยู่รอดต่อไปใน ในช่วงชีวิตของเขานะครับซึ่งข้อดีของการที่ต้นไม้ยืดก็มีนะฮะเราสามารถที่จะ เขาเรียกว่าการปาดยอดนะครับ การปาดยอดเนี่ยก็จะทำให้เราได้ต้นไม้เป็นฟอร์มกอ นะครับแล้วก็ส่วนที่เราปาดออกไปเนี่ยสามารถเพิ่ม มูลค่าแล้วก็ เพิ่มต้นไม้ขึ้นมาได้อีกเท่าตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในขั้นตอนต่อไป ก่อนที่เราจะทำการปาดยอดนะครับสมายก็เห็นแล้วว่าเออกระถางของน้องเนี่ย เขาค่อนข้างจะเล็กลงแล้วนะครับสมายก็จะทำการเปลี่ยนกระถางให้น้องก่อน โดยที่ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนกระถางเนี่ยสมายก็จะงดน้ำน้องประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ เพื่อที่ว่า ให้ดินของเขานะแห้งนะครับ อ่ะมาเราจะมา เปลี่ยนกระถางให้น้องก่อนนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยสมายก็จะใส่หินรองก้นลงไปก่อน นะครับนี่ นะฮะ เห็นไหมเอ่ยอ่าเดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะครับ อันนี้จะเป็นหินภูเขาไฟ นะครับ รองก้นให้น้อง เห็นไหมเอ่ย นะฮะรองก้น ก็รองก้นประมาณนี้นะครับไม่ต้องให้หนามาก นะครับ เนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยอย่างที่สมาเคยบอกนะครับ ก็คือเอาต้น ต้นของน้องเนี่ยใส่ลงไปเลย นะครับ ใส่ลงไปนะ แล้วก็ตามด้วยดิน ดินที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ เนี่ยใส่ไปด้านข้างนะครับ ใส่ไปให้เต็มเลย นะฮะ ดินในนี้ก็จะมีส่วนผสมหลายอย่างนะครับ แล้วก็จะมี ปุ๋ย แล้วก็จะมีในส่วนของ สตาร์เคิลจีด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ก่อนเนาะ ครับ เอาก็เอากระถางเดิมนี้ออกมานะฮะ อ่า มันก็จะเป็น ร่องประมาณนี้เนาะ นะครับ แล้วก็สมายก็จะทำการเนี่ยฮะ ดึงมาทั้งทั้งพอตเลยนะ บีบ บีบนิดนึงก็ได้ บีบให้มันให้มันคลายตัว นะครับ จริงๆแล้วแนะนำให้ใส่ถุงมือนะครับ เพราะว่า เหมือนเจ้าต้นเนี่ยจะเป็นคามิเน่ มันก็จะมีหนามนิดนึงนะ อ่า อ่า สมัยก็จะใส่ลงไปเลยนะครับ อ่า โอเค เห็นไหมว่าขนาดมันจะ พอดีกับ <coughs> ถังใหม่ที่เราจะ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ อ่า เรียบร้อยเนาะ เห็นไหมความสวยงาม นะฮะ กระถางก็จะใหญ่ขึ้นน้องก็จะมีพื้นที่ในการ เจริญของรากมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวสมายจะโรยด้วย หินภูเขาไฟ เม็ดเล็กอีกรอบนึงนะครับ นี่นะครับ แป๊บนึงนะ สมายนี้ก็ถือว่าเป็น มือใหม่เหมือนกันนะครับ ด้วยความที่เราเป็นมือใหม่เนาะเราก็อยากที่จะ นำเสนอ สิ่งที่มือใหม่ไม่รู้ให้มือใหม่ด้วยกันได้รู้ นั่นเอง นะครับนี่ จะมาจะใส่ไปเรื่อยๆนะ อ่าก็วิธีการอย่างเงี้ยสมายศึกษามาแล้วจะมาดูจาก หลายๆ YouTube นะครับเขาก็ ศึกษาตาม Google อย่างเงี้ยเขาจะบอกว่ารากน้องเนี่ยจะได้รับการจะได้รับการกระทบกระเทือนน้อยมาก นะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ นะครับ อ่าเดี๋ยวสักพัก เราจะมาปาดยอดกันนะครับ มาเราจะมาปาดยอดกันนะครับ ทั้งหมดเนี่ยสามารถปาดยอดได้ทุกอ่าทุกทุกต้นเลยนะครับ แต่เราจะแยกไปก่อน เราจะมาพูดถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการปาดยอดวันนี้นะครับ อันนี้จะใช้เป็นมีดปลายแหลมหรือมีดปอกผลไม้อันนี้ นะครับ ขออนุญาตวางนะครับ แล้วก็จะมีสำลีแอลกอฮอล์ นะครับ แล้วก็จะมีตัว น้ำยาเร่งราก นะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัว พู่กัน ตามนี้นะครับ อันดับแรกเนี่ยก็จะต้อง อ่า เพิ่มความสะอาด ก่อนนะครับ โดยการใช้ สำลีแอลกอฮอล์นะครับ เช็ดเช็ด เช็ดนะครับ เพื่อความสะอาด นะครับ อ่า นี่เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มปาดนะครับ โดยที่ ความสูง ขึ้นมาจากโคนเนี่ย อย่างน้อยก็ประมาณสองเซน นะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยใคร ใจไม่ดีนี่ห้ามดูนะครับ อ่า สมัยก็จะเริ่มปาดเลยนะครับ ออกมาแล้วหนึ่งอันนะครับ นี้ก็ทิ้งไปนะครับ เห็นไหมครับ บริเวณนี้เดี๋ยวเราก็จะ ทา ยา คือของผมเนี่ยจะเป็นยาเร่งรากผงสีดำเนอะมันก็จะเป็นยาช่วยสมานแผลเหมือนกันนะครับ อ่า ถ้าเราตัดไปก่อน ก็ตัดอันนี้ด้วย อืม หนึ่งสอง อันนี้จะปาดดีไหม ทุกคนว่าจะปาดดีไหมเนี่ย ปาดหน่อยแล้วกันเนาะ นะฮะเดี๋ยวน้อยหน้าเพื่อนเขา <laughs> อ่าโอเค นะครับ เห็นไหมครับว่า นะฮะ จากที่ปาดมาเนี่ยเราจะได้เพิ่มมาถึงหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชิ้น นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ สมัยก็จะนี่ฮะ ถ้าตัวนี้จะเป็น เป็นเจลนะครับ ลักษณะจะเป็นเจล จริงๆควรจะแบ่งออกมาเนาะ ควรจะแบ่งออกมาแต่ว่าสมาย ไม่ได้ ขนาดนั้นนะครับ สมายก็จะนี่ทาไปเลย เนี่ยทาไปเลยทาไปเลย นะครับ แล้วก็ตั้งไว้ กิ่งที่เหลือเนี่ยเออหน่อหน่อที่เราตัดเนี่ยครับ เราสามารถ เอาไปกราฟก็ได้ หรือว่าเอาจะไปชำหน่อก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวของสมายเนี่ยจะเอาไปชำหน่อ ก็เลยทายาเลี้ยงรากนะครับ ยาเลี้ยงรากเนี่ย อ่า ก็เดี๋ยวปล่อยให้เขาแห้งเนาะ แล้วก็ไม้เนี่ยสามารถพักไว้ได้เลยประมาณ อาทิตย์ถึงสองอาทิตย์นะครับ แล้วก็สามารถ อ่า ลงดินได้เลยนะนะครับ เดี๋ยวสมายจะมา อัปเดตในคลิปต่อๆไป นะครับ นี่ฮะ สมายก็จะทา เลี้ยงรากไปแบบนี้นะครับ อ่า โอเค ครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบอ่าวิดีโอการสาธิตการปาดยอดเหล่านี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้สมายด้วยโดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับสมายจะมาอัปเดตอ่าอย่างนี้เรื่อยๆนะครับยังไงฝากติดตามมาด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ